ว่าจะขอเจรจาอย่างเดียว ทำตัว และก็มีพฤติกรรมเหมือนกับประเทศไทยเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของเขมรซะอย่างนั้นแหละเขมรถึงได้กล้าบุกรุกแผ่นดินไทยอย่างไม่เกรงกลัวแถมยังมีหน้าออกมาปกป้องเขมรอยู่ได้ตั้งนาน และยังทะลึ่งควงแขนกับแพทองธารไปเยือนเขมรไปรับปากว่าจะมอบเงินสนับสนุนหลายอย่าง และยังมีการส่งวัตถุโบราณซึ่งเป็นของมีค่าหลายชิ้นไปเป็นเครื่องของบรรณาการให้กับเขมรอีกและยังแสดงอาการโกรธกริ้วห้ามปิดชายแดนเขมรอย่างเด็ดขาด พฤติกรรมแบบนี้จะไม่ให้เรียกว่าเป็นคนขายชาติและจะให้เรียกว่าเป็นมนุษย์ประเภทไหน ถ้าเป็นสมัยโบราณเนี่ยต้องตัดคอแล้วก็เอาเลือดมาล้างตีนเลยนะครับแล้วก็ประหารกันอีกเจ็ดชั่วโคตรเลย ก่อนจะออกไปดูพื้นที่จริงเนี่ยดันทะลึ่งออกประกาศก่อนว่ายืนยันที่จะเจรจาอย่างสันติทั้งทั้งที่รู้อยู่เต็มอกว่าเขมรเนี่ยมันเข้ามาบุกรุกแผ่นดินไทยก่อน แถมฮุนเซนยังออกมาประกาศท้ารบกับประเทศไทยแบบตรงๆและจะขอยึดเอาตัวปราสาททั้งสิบแปดปราสาทของไทยด้วยและส่งคนเข้ามาปั่นป่